สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆบน YouTube และแอดมินทุกช่องนะคะ สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาว ช่องพี่หลิวนำโชคนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ แนวทางเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ งวดวันศุกร์เนาะจ้ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบ หกห้า สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะ เลขตารางนะคะ เลขเด่นมี เก้า หก สอง นะคะ เลขเด่น ผลที่ออกก็คือผลงวดนี้นะคะ วันศุกร์นี้ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ นะคะ สาม ห้า สี่ บน สี่ สาม ล่าง แล้วก็ สี่ สาม ล่างชุด หก ตัวนะคะ สี่ สาม มารัวๆนะคะ บางงวด บางงวดก็เบิ้ลเนาะ แต่งวดนี้มาแบบรัวๆ ตัวคู่คู่ สี่ สาม นี้มาแบบรัวๆ ตัวเลขพี่หลิวก็เข้านะคะ เพื่อนๆจ๋าก็เข้า สี่ สาม ตรงๆเลยนะคะ เนี่ยแตก สี่ สาม เลยนะคะ นะคะ ตัวเด่น ตัวเด่น ตัวรองก็มีห้าอยู่นะคะ ก็อย่างน้อยก็ ก็เข้าอยู่นะคะ เข้าเด่นห้ารองนะคะ สี่ สาม ตรงๆเนาะจ้ะ นะคะ ปังแล้วงวดนี้นะคะ เพื่อนๆ เราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้า จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ หกห้า สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะ เลขตารางนะคะ ผู้ใดจับเก่งก็จับเด้อ ตัวเลขก็อยู่ในนี่พี่น้องจ้า มีเด่นให้ สี่ เก้า รองศูนย์นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิป คลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องจ๋านะคะ เราไปรับชมจับคู่ เอาจับคู่ก็ได้โตเก่าเนาะจ้ะ ตาพี่หลิวก็เอามา มันมาตามสูตรไหมพี่น้องจ้า สูตรคำนวณตัวเลขนะคะ มันมีสามสี่สี่ห้านะคะ เอาตัวกลับมาลงเนาะจ้ะ เก้าสี่สามเก้าเด่นเน้นให้สี่ห้า เก้าสี่สามเก้า เลขเล่าก็ออกแล้วก็ออกได้อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มีสี่ศูนย์สามศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะ เด่นเน้นให้ก็ สี่ศูนย์สามศูนย์นะคะ สี่ห้าเก้าสี่สามเก้านะคะ พี่น้องจะ มีเด่น เจ็ดเก้านะคะ เลขสามตัวก็นำมาฝากอยู่เด้อพี่น้องจ้า เลขสามตัวก็นำมาฝาก อ่า บ่เข้าก็นำมาฝากคือเก่าเพราะเพราะว่าบางครั้งมันก็จะเข้าเลขสองตัวเนาะ เก้าศูนย์สามสี่ห้าศูนย์นะคะ เป็นเพียงแนวทางคำนวณตัวเลขนะคะ เพื่อนๆจะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องจะเป็นเพียงแนวทางเนาะเพื่อความบันเทิง ไว้ดูเอ่อเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่มารับชมร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง นะคะ สวัสดีค่ะ